สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์จะทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะก๋วยเตี๋ยวจะมีทั้งเนื้อเปื่อยเนื้อสดสไบนะคะ เส้นจะเป็นเส้นหมี่ขาวเส้นมาม่าค่ะ วิธีทำไม่ยากค่ะแต่หลายขั้นตอนนิดนึงเราทำพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะมาชวนทำก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ วันนี้เมย์ก็จะตั้งหม้อก่อนเลยเนาะใส่เครื่องทำต้มเปื่อยอะค่ะ เนี่ยนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ มันก็จะมีพวกอบเชย พวกเครื่องแห้งค่ะอะไรพวกนี้ค่ะคุณผู้ชม ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วเมย์ก็จะใส่นี่ค่ะ เป็น ผงทำซุปน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะคะ นี่ค่ะเมย์ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่เครื่องไปเลยเนาะจน เดี๋ยวตอนน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราถึงใส่เนื้อนะคะ บางคนอาจจะใส่ไปก่อนเลยก็ได้นะแล้วแต่สูตรใครเนาะ ผงก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยใส่แล้วมันก็จะ อร่อยนะเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเรือ ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะค่ะ เมย์จะใส่น้ำตาลกรวดไปด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่กระเทียมดองนะคะ1หัว แล้วก็น้ำกระเทียมดอง1ทัพพีค่ะ เพื่อความกลมกล่อมเนาะ แล้วก็จะมีรสหวานนิดนึง ใส่เกลือนะคะไปปลายช้อน เมย์จะใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อแต่งสีซีอิ๊วดำหวานนะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณครึ่งทัพพี น้ำนี้เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อมาทำเป็น เคี่ยวน้ำซุปนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดสักครู่นะคะ ค่ะน้ำซุปของเมย์ก็เดือดได้ที่ดีแล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่เนื้อค่ะเนี่ยจะเป็นเนื้อเศษนะคะคุณผู้ชม ที่มันจะมีติดเอ็นติดมันเนาะ ก็เดี๋ยวเนื้อเนี้ยเราก็จะมาทำเป็นเนื้อเปื่อยเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊ว นี่เราก็จะได้ทั้งน้ำซุปทั้งเนื้อเปื่อยเลยค่ะคุณผู้ชม โอเคเราก็จะกดให้เขาจมนะ แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนพอเขาเดือดแล้วเราก็จะเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ให้เดือดอีกรอบนึงก่อนนะ นะคะแม่ก็จะใส่รากผักชีไปด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความหอมนะ นี่เขาก็เดือดได้ที่ดีแล้ว นี่ค่ะเขาก็จะมีพวกเศษเลือดอะไรเนาะมันก็จะเป็นฟองแบบนี้ค่ะ เราก็ช้อนออกนะเพื่อน้ำซุปเราจะได้สวยๆ นี่ค่ะเอาออก นี่ค่ะจากนั้นนะคะเมย์ก็จะเบาไฟนะเคี่ยวไปประมาณอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เนื้อเราเนี่ยเปื่อยเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาเปื่อยได้ที่เลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเมย์ก็เคี่ยวจนได้ที่แล้วนะคะ ก็เขาก็จะนุ่มระดับหนึ่งเนาะเนี่ยลองเอาส้อมจิ้มได้แล้วก็โอเคแล้วค่ะ เคี่ยวไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะดูน้ำจนงวดเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เอาน้ำซุปนี่แหละเดี๋ยวมาเติมน้ำปรุงน้ำซุปอีกทีแต่ว่าตอนเนี้ย เมย์จะมาตักเนื้อออกมาหั่นก่อนนะคะ เพื่อจะสะดวกตอนกินเนาะ เดี๋ยวเราเอาเนื้อออกมาหั่นไว้ก่อน นี่ค่ะ สูตรนี้นะอร่อยมากคุณผู้ชมแล้วก็ทำง่ายนะ น้ำซุปก็จะหอม ตอนนี้ก็คือน้ำซุปเข้มข้นมากเลยนะ เราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไป นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวต่อเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงน้ำซุปใหม่อีกทีนึง แต่ว่าน้ำซุปเนี่ยเราแค่นัวๆนะคะคุณผู้ชม ไม่ต้องให้เขาเข้มข้นมาก เพราะเราต้องไปปรุงในก๋วยเตี๋ยวอีกทีนึงเนาะ เวลาเรากินก๋วยเตี๋ยว ทีเราก็จะมาหั่นเนื้อรอนะคะ นี่ค่ะเนื้อเราก็เปื่อยกำลังดีนะคะ คือเราไม่เอาให้เขาเละจนเกินไปนะคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวตอนเรากินอ่ะเราอุ่นกินอีกเนาะ ให้เขาพอได้เคี้ยวก็จะอร่อย เนี่ยหั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะอันนี้เป็นส่วนที่เป็นเนื้อเปื่อยนะคะ เนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นของเราเนาะ เห็นไหมเนาะ เนี่ยยิ่งเป็นส่วนที่ติดเอ็นติดมันแบบนี้จะอร่อยคุณผู้ชม เขาจะนุ่มๆหนึบๆนะคะ ถ้าส่วนที่เป็นเนื้อเลยบางคนก็จะบอกว่ามันแข็งไปเนาะ พอมาเคี่ยวมันก็จะร่วนๆเฉยๆ แต่ว่าเป็นแบบติดเอ็นติดมันเนี่ยโหแม่ชอบมากเลย เนื้อที่เป็นสวยๆแดงๆเนี่ยต้องไปทำเป็นเนื้อสดนะคะ นี่ เราก็จะหั่นไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นในส่วนของของสดนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะเมย์ได้สไบมาด้วย จะมีสไบ มีตับนะคะ ตับเนื้อ เห็นไหมเนาะ มีตับ มีเนื้อสดนะคะ เราบอกกับแม่ค้าว่าเราจะซื้อมาทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ สไบนี่เมย์ก็ซื้อมาครึ่งกิโล เดี๋ยวเราหั่นตามแบบนี้ นี่นะคะ เนื้อสดนะคะ เนื้อสดหั่นบางๆนะคะ เพราะว่าเราจะลวกไม่นานเนาะ เนี่ยค่ะ หั่นให้เขาใหญ่แต่ว่าบางจะได้อร่อยนะคะ เอ๊ะ เห็นหรือเปล่า ขอโทษที นี่นะคะ <coughs> เขาก็จะเป็นชิ้นบางๆ เวลาเรากินเหมือนกินก๋วยเตี๋ยว เนื้อสดอะไรเงี้ยคุณผู้ชม เขาก็จะลวกไม่นานใช่ไหม นี่ นี่จ้ะ ส่วนนี้เหนียว เราก็ตัดใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวไป หม้อน้ำซุป นี่ค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของเนื้อเราก็หั่นประมาณแบบนี้เนาะ ในส่วนของตับนะคะ นี่เป็นตับเนื้อ นี่จ้า ตับเราก็จะหั่น ใหญ่นะคะ แล้วก็บางเหมือนกันนะคะเนี่ย หั่นให้เป็นชิ้นที่ดูน่ากินนะคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องใช้ตับวัวเท่านั้นเนาะ ไปใช้ตับหมูก็ไม่เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เมย์ก็หั่นต่อไปจนเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เมย์เติมน้ำแล้วเคี่ยวน้ำเนาะ นี่ น้ำซุปเราก็ได้ที่แล้วค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวเราไป กินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ชมเราก็จะมาเจียวกระเทียมนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็กระเทียมนะ ใครจะโขลกละเอียดก็ได้นะ นี่ไม่ใช้ทุบแล้วก็สับเอานะคะ เป็นกระเทียมกลีบใหญ่นะ ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องแรงมาก ให้เขาสุกเหลืองหอมเนาะ เนี่ยค่ะ ได้เหลืองแบบนี้ก็พอนะคะ ตักออกนะคะคุณผู้ชม จากนั้นกระทะใบเดิมนะคะ เอาน้ำใส่เลยเพื่อลวกเส้นนะคะคุณผู้ชม มันยาก เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ ค่ะน้ำเราเดือดแล้วนะคะ เมย์ก็จะลวกเส้น นี่เส้นหมี่ขาวนะคะ1ห่อห่อใหญ่เลยนะ ห่อที่เขาจะมี2แหนบอะค่ะ แล้วเส้นเนี่ยเขาก็จะเป็น ไม่จับกันนะเพราะว่ามันมีน้ำมันที่เรา ก้นกระทะเนาะ ลองจับดู เนี่ยค่ะถ้าเส้นแบบเนี้ยใช้ได้แล้ว ก็ตักขึ้นมาค่ะ สะเด็ดน้ำนะคะ พักไว้ แล้วเมย์ก็จะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ นี่ค่ะเราก็จะคลุกกับเส้นเรานะคะคุณผู้ชม คลุกให้ทั่วแล้วก็พักไว้นะคะ เนี่ยเราเวลาคลุกอะเราใช้ส้อมทำแบบนี้นะคะ ส่งเขาเนี่ยพยกขึ้นมาแบบเนี้ย เนาะแล้วก็อันนี้เมย์ก็จะลวกมาม่านะคะ เราก็จะมี2เส้นเนาะวันนี้ มาม่าก็จะลวกแค่เขาพอนิ่มนะคะ นี่ค่ะมาม่าก็ใช้ได้และแม่ก็จะตักออกนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ คู่กันแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะคุณผู้ชม ทีนี้นะคะน้ำซุปเราที่เสร็จแล้วนะเมย์ก็เอาใส่หม้อไว้ใช่ไหม นี่ค่ะเนื้อเปื่อยที่เราหั่นแยกไว้ค่ะ เราก็จะมาใส่หม้อเลย นี่เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือดนะคะ อันนี้เป็นหอมผักชี เป็น ตั้งโอกับใบผักชี ผักชีใบยาวนะคะ ผักชีฝรั่งหรือผักชีหูกระต่ายนะ นี่ค่ะ ก็จะใส่ไปเพื่อความหอมเนาะ ทีเนี้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาก็จะมี เขาเรียกตั้งฉ่ายอะค่ะ ที่มันเป็นหัวผักกาดที่เขาดองแล้วมันแห้งๆเนาะแล้วก็ใส่นี่ก็จะหอมนะคะ แต่ว่าบ้านแม่เนี่ยลูกไม่ชอบ ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ทีเนี้ยเราจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะเลือดนะคะ ก็จะไม่ได้เห็นชัดนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวจะ ช่องปลิวเนาะ ที่ทำทีละถ้วยเขาก็จะใส่ในกระบวยนะ แต่อันเนี้ยเราจะรับรองความสุกเลยนะคะ นี่ค่ะ เราทำกินกันที่บ้านเนี่ยทำให้มันสุกๆค่ะ นี่อย่างข้นเลยคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราก็จะมีสไบค่ะ นี่นะคะ ที่เราหั่นไว้นะ เดี๋ยวแม่วางเลือดก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อสดนะคะ นี่เนื้อสด เดี๋ยวนะ เนี่ยเมย์ก็หั่น ไว้เรียบร้อย อันนี้เป็นส่วนของตับวัวนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเส้นนะคะ เป็นหมี่ขาวนะคะ นี่หมี่ขาวที่เราคลุกไว้แล้ว แล้วก็เส้นมาม่า คือใครต้องการเส้นอะไรก็ได้เลยนะคะ ผักวันนี้เมย์ใช้เป็นผักกวางตุ้งกับผักบุ้งนะคะ นี่นะคะ คือผักก็แล้วแต่ใจชอบเลยนะ กระเทียมเจียวหอมๆของเราค่ะ โอเค ทีนี้เราก็จะมากินกันเลยค่ะ มากินกับพวกเรานะคะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันคลิปต่อไปเนาะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็นี่แหละค่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปวิธีทำเนาะ คลิปนี้เมย์ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปกินค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม